เทใส่เมื่อกี้นะคะน้ำซุปต้มขมของต้มแซ่บนะคะ เราจะอุ่นกินค่ะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวรอให้มันเดือดๆนิดนึงนะคะเมื่อกี้เป้เทใส่เมื่อกี้ค่ะ เขาปรุง น่ากินน่ากินเดี๋ยวชิมก่อนสิ รสชาติใช้ได้ดูสิคะ เข้มข้นเลย ทีนี้เดี๋ยวเป้จะ นี่คือ เนื้อต้มแซ่บนะคะที่ปูเป้ซื้อมาเขาหั่นมาเรียบร้อยแล้วนะ นี่เห็นไหมคะโอ้น่ากินทั้งนั้นเลย นี่เป้จะเทใส่แล้วนะทีนี้ก็ เร่งไฟนิดนึงมันจะได้เดือดไวๆเนาะ อย่างเยอะเลยค่ะ หม้อใหญ่เลยมากินกับปูเป้นะดูสิคะเนี่ยได้ทลายกันจะเต็มหม้อแล้วเนี่ย เขาให้มาอย่างเยอะเลย อันนี้น่ะเนื้อน่ะเขาขายเป็นขีดค่ะเพื่อนๆค่ะเขาให้เราอะเลือกเอา ว่าจะเอาอะไรบ้างโอ้ฉันก็เพลินตักใหญ่เลยแล้วดูว่าเต็มหม้อเลย แต่เป้ว่าเขาให้น้ำซุปมาน้อยเกินไปนะ <laughs> ให้เนื้อมาอย่างเยอะแต่ให้น้ำซุปน้อยอ่ะ ดูว่า เนื้อเต็มหม้อเลยเพื่อนๆนี่ ดูสิคะ อ่ะพอกดไปแล้วก็พอดีๆกันเลยเขากะพอดีเลยแต่ดูสิคะเนี่ย เนื้อเปื่อยแล้วก็เอ็นแก้วโอ้โหเครื่องใน เพื่อนๆ จะเดือดแล้วดูสิคะดูสิดูสิเอ็น แต่เขาต้มเปื่อยหมดแล้วนะเนี่ย กรอบกรอบกรุบกรุบนะจ๊ะมาทานกับปูเป้นะจ๊ะ กำลังเดือดกำลังเดือดแป๊บหนึ่งนะคะ กำลังเพื่อนๆจ๋าต้มแซ่บเสร็จแล้วนะจ๊ะมาทานกับปูเป้นะจ๊ะดูสิจ๊ะ ต้มแซ่บ เข้มข้นมากๆเลยนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าปูเป้ก็มาปรุงเพิ่มอีกนะจ๊ะ แซ่บแซ่บจ้ะเขาใส่ข้าวคั่วใส่ เพลี้ยด้วยบอกได้เลยว่าแซ่บสุดๆค่ะเพื่อนๆค่ะนี่ มากินละกันกับปูเป้นี่ดูสิคะ แซ่บมากๆยั่วๆเลยค่ะเนื้อเปื่อยๆนะคะแล้วต้องขาดไม่ได้ก็คือนี่ ผักนะคะทุกท่านขาโอ้โห แซ่บทั้งแซ่บทั้งนัว ครัวรุจิรานี่ละจ้านี่ผักสดเอาไว้แกล้มมากินกับปูเป้นะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า เราเวลาเรากินของพวกนี้นะคะ สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือ มานี่ใส่อ่อนผัก อร่อยอ่ะ เนื้อเปื่อย อร่อย เหนียวเหนียวหนึบหนึบ อาหารพวกเนี้ย อร่อย อร่อยมาก <coughs> แต่เราต้องกินผักเยอะๆนะคะ เขาจะช่วยย่อยเยอะ ดีมาก นะ กินกับปูเป้นะคะ นะ